อืม นี่ก็เบื่อครับ ไม่รู้เป็นช่างอะไร โซล่ากรองโซล่า นี่ของอีสุ เวลาใส่ต้องตัวนี้ต้องตรงนะครับตัวนี้นะเห็นไหม ต้องล็อกให้ดีๆไม่งั้นรั่ว อันนี้เพลาขับ เราจะเอาไอ้เพลาขับออกให้ปาดอย่างเงี้ยเกียร์อย่างงี้ครับนี่เห็นไหม เกียร์ตรงนี้ออก ตรงนี้ด้วย เกียร์สามร่อง สามร่องจะเอาไอ้เพลาขับนี่ออกได้ตัวนี้นะ เพลาขับ ที่ก็เบื่อครับไม่รู้จะอะไร อันนี้แร็กพวงมาลัยครับ มีแค่นี้แหละแร็กมันไม่มีอะไรหรอก ถังน้ำมันเอาน้ำมันออกให้หมดนะเราได้เหลือถังเปล่าๆปลอดภัยครับร้อยเปอร์เซ็นต์ คลาสครับ เฮ้ยเปลี่ยนยกชุดครับเปลี่ยนลูกปืนด้วย โชคอัพ ปืนล้อ เกียร์โต้ ซ่อมไม่เป็น มาร์กสายพานไทมิ่ง แร็กพวงมาลัย นี่ของวีโก้ ของวีโก้จะมีน็อตอย่างนั้นไม่มีสายรัดเหมือนดีแม็ก ดีแม็กจะเป็นอีกแบบหนึ่ง <coughs> เครื่องยนต์ครับ เกียร์เปลี่ยนเสียงกงครับ เซ็นเซอร์มีครบ ครบ วาล์วน้ำ ปุ่มน้ำอันนี้เซ็นเซอร์ โอ้ผมเยอะเลยว่ะเซ็นเซอร์ ฝาหน้านี่ฝาหน้านี่ออกไม่ได้นะฝานี่นะ จะเอาถอดฝาออกต้อง เออถอดฝาออกก็ต้องเอาไอ้ท้องอ่างออกก่อนงั้นถอดไม่ได้ คานกับ อย่างชั้นเครื่อง คอย ไอ้พวกนี้ถ้าเราไม่รู้นี่เราก็ไปใน Google ครับถามเขาว่าตัวนี้เรียกว่าอะไร ไอ้ไฟสองเส้นเห็นไหม ถามใน Google ว่าเรียกว่าอะไร นี่ใช้ไฟขาด ไฟพวกนี้ต้องต่อก่อนนะไม่งั้น ใส่เครื่องเข้าไปแล้วยาก มันมีรอยขาดอยู่เนี่ย เวลาซ่อมรถแล้วถึงไม่จบ เห็นไหม ต้องต่อใหม่อ่ะจริงต้องเปลี่ยนอ่ะตามหลักอ่ะ ช่างไหนจะต่อจบอ่ะโอ้ ไฟมันขาดครับ หลักพวกนี้ อย่างทั้งเครื่องขาด เป็นเกียร์ด้วยตัวหนึ่ง ปีกนก นกหาย วันนี้เบื่อเบื่อไม่อยากทำงาน ว่างงานอันนี้คลาสครับ คลาสคลาสคลาส เปลี่ยนยกชุดครับ เบรก ยางเก่าๆช่างแก่ๆสูบ อ้าว ปืน โต ท่อน้ำ โอ้ วันอะไรวันนี้วัน ปั๊มเบรก ปั๊มเบรก อะไรเก่าเก่าจริงๆ ราส บางตัวใช้ได้นะพวกนี้เนี่ยวันนี้สำคัญจะทิ้งครับ เวลาฉุกเฉินมาเพื่อนช่างไม่มี ไม่มีเอาไปใส่ได้พวกนี้ตัด คลัตช์ เปลี่ยนยกชุดครับปั๊มดีแม็ก เบรกโอ้ คลัตช์เบรกครับเบรก รองโซล่านี่ใช้ได้นะของโตโยต้า เปลี่ยนแต่วาล์วตรงนี้พอแล้วอันนี้ไม่ค่อยเสีย สตาร์ทดีแม็กโซล่าอันนี้ใช้ได้อยู่ เก็บไม่ค่อยดีดินเข้า อันนี้เปลี่ยนละ ทีก็เบื่อว่ะ นี่ โอ้มีน้ำยาล้างหัวฉีดด้วยครับ ยามะน้ำ <coughs> รองแท้สั่งมายังไม่ได้ขายเลยนะ ของอะไรวะของ วีออส โซ่แท้ครับยังไม่ได้ขาย ฉีดหัวเผา เอ้ยมีอะไรนักหนาไม่รู้บ่อน้ำครับ อันนี้ของฟอร์ด โอ้ลืมเอานี่มาโพสขายเดี๋ยว เดี๋ยวจะเอากรองมาขายดีกว่า มีไอ้ ลอนประตูฟอร์ดครับไม่ได้ใช้เลยซื้อมาผิด ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ครับกองยังไม่ได้แกะเลยนะ แกะประตู นี่ยังอยู่ครับ เดี๋ยวนะนี่ ไอ้ฟอร์ดเฟียต้าครับข้างขวา ไอ้ฟอร์ดอ่ะอ่าฟอร์ดเฟียต้าเปล่าวะลืมชื่อ ของฟอร์ดตูหน้าขวาฟอร์ดนะครับ ของใหม่ครับของแท้ อันนี้เสียแล้วเนี่ยของมันอยู่นี่ครับ ยังไม่ได้ใช้ครับยังไม่ได้แกะเลย ใครอยากได้สั่งมาเดี๋ยวส่งให้ครับ ของตู้ฟอร์ด ฟอร์ดแบบนี้นะ มีตัวตู้หน้าขวานะครับ ตู้หน้าขวาฟอร์ด โอ้ อันนี้ขายเป็นพวงครับอันนี้ พวงละเท่าไหร่เลือกเอา ขายเป็นพวงขายเป็นพวง ไปผ่าน นี่ว่างงานกับวันเสาร์ เบื่อเบื่อยากยากเลย เอ้ย